รถเหี้ยนี่ขับยากใช่ไหม
เดินกูซื้อรถ กูซื้อรถอยู่ไอ้สัส
อ๋อลืม
กูกำลังซื้อรถอยู่
ลืม
ไอ้เชี่ยนี่
รถไอ้วินเบรกกากชิบหายอ้าว ไอ้วินออกจากโรงรถนี่ยังไง อีกออกยังไง
ออกทางเข้าไง
เอกโคตรชอบเอกมันชอบอะไรอย่างงี้มากเลย ตีเลย ไหนไอ้
นั่นน่ะกัน
เนี่ยนะ
NDP ช่วยพูดคำความใหม่ทีนึงได้เปล่า
คนใดที่ถูกเจียวคนเดียวที่เจียวเจียว คนเหี้ย
ไป10 บาทอ่ะ
เฮ้ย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  เฮ้ย
อุ้ย อือหือ
เลย เลยไหมเนี่ย เลย
เอ้ย
เฮ้ย
อยู่ตรงนี้เลยเหรอ โอ้โหโอ้ยมีการบังมีการโดนบล็อกด้วยโดนบล็อกไม่ให้แซงโอ้ย
โอ้ย
แล้วมาคันแดง
เหี้ย
มาเบอร์
ไอ้สัตว์แล้วแอบวางระเบิดไว้รถกูด้วย
มาเบอร์หนึ่งได้ขาหักไปแล้ว
แอบวางระเบิดไว้รถกูด้วยเหี้ย
วางตอนไหนไม่ได้วาง
เฮ้ย มึงจะไม่เคลียร์สภาพรถใช่ไหมจะเอาแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ โอ้ยเหี้ยไฟดับเลย
อุ้ย ผิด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 
ดู
กูไม่ได้จะแซงมึง
หลักฐานชัดเจนแล้วมึงดู กูอยากเปลี่ยนรถมากเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปรอตรงเส้นรอที่เส้นชัย
ทางโค้งไม่ใช่แนวกู
โอ้ยเบียดเบียด
ทางโค้งไม่ใช่แนวคันนี้เลย
เฮ้ยมึ
เมาแน่กู
งช็อตเดียวตายเลยนะกูบอกก่อน
กินแก้ว350
เออช็อตเดียวตายเลย
อ่า ออกลิ้นแล้ว แล้วแก้วเป็นแสนนี่มันทำอะไรได้วะ
อร่อย